สวัสดีครับ ผมจากบริษัท KOYO Joint Thailand ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพื้นที่ในส่วนของโรงงาน overhaul ของเรา ซึ่งมีหน้าที่ในส่วนของงาน overhaul เครื่องจักร Grinding ของ KOYO โดยมีทีมงานผู้ชำนาญการที่ได้ผ่านการอบรมจากบริษัทญี่ปุ่น ที่ไว้สำหรับดูแลเครื่องจักรต่างๆของพวกท่านครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับแยกชิ้นส่วนของเครื่องจักรทำความสะอาดและทำสีก่อนจะนำไปประกอบโดยปัจจุบันเครื่องจักรที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นเครื่องจักร KVD 300 ซึ่งมีอายุการใช้งานของเครื่อง 40 ปีแล้ว เครื่องจักรตอนนี้มีปัญหาในส่วนของความแม่นยำของเครื่องจักร ส่งผลในเรื่องของคุณภาพการผลิตของชิ้นงานของลูกค้าครับ พื้นที่ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับในการประกอบเครื่องจักรนะครับ หลังจากการทำความสะอาดทำการพ่นสีต่างๆเสร็จแล้ว เราจะนำชิ้นส่วนต่างๆมาทำการประกอบณพื้นที่นี้ โดยหัวใจของการประกอบที่สำคัญก็คือแบ่งเป็น2ส่วน ก็คือ 1. ชุด spindle 2. ชุด slide unit
เครื่องโกโยจะมี 2 ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือ spindle ซึ่งมีหน้าที่ในการส่งถ่ายกำลังจากมอเตอร์ไปยังล้อหิน ส่วนที่2 slide unit นะครับมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนล้อหินนะครับ เพื่อเจียระไนชิ้นงานให้ได้ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ โดยทั้ง2ส่วนนี้เรามีการจัดเตรียมสถานที่เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็บุคลากร ที่ได้รับการอบรมจากบริษัทแม่ที่ผลิตเครื่องจักรโกโยเพื่อให้ลูกค้าได้รับเครื่องจักรที่มีคุณภาพและมาตรฐานสูงสุดครับ